เหรียญ เนื้อฝาบาทในชุดทองคำชุดที่51นะครับ ห่วงนะครับด้านในห่วงก็จะเหมือนเดิมครับมีเส้นขนแมวอยู่ด้านบนจะมีคำว่าให้ไว้เป็นที่ระลึกนะครับส่วนในเหรียญของเนื้อฝาบาทนี้จะมีโค้ดของหลวงปู่อยู่ด้านขวานะครับ ส่วนด้านไหล่ซ้ายจะมี เลข number นะครับส่วนคำว่าทองคำนั้นจะตอกอยู่ที่สังกติ นะครับจะตอกอยู่สังกติตรงกลางนะครับที่มีเส้นหยักๆๆนะครับ ขอบเหรียญด้านล่างจะมีคำว่าพระราชมงคลวชิราคมนะครับอันนี้ลักษณะเด่นของเหรียญด้านหน้า ของเนื้อฝาบาทในชุดทองคำชุดที่51นะครับหลังเหรียญนะครับห่วงตันก็ยังมีลักษณะเป็นเอกลักษณ์เหมือนเดิมนะครับก็มีรอยอยู่ในนี้นะครับ ส่วนขอบเหรียญก็จะมีเนื้อเกินออกมานะครับมีเนื้อเกินออกมาเป็นรอยตัดด้านบนของเหรียญจะมีคำว่าเหรียญยันดวงรุ่นสยบภัย เอกลักษณ์หลวงปู่ยันสวนเหมือนเดิมนะครับและด้านล่างจะมีคำว่าวัดประชาราษฎร์บำรุงวงเล็บรางหมันอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม ซึ่งหลังจากที่สังเกตนะครับ เหรียญรุ่นนี้ด้านหลังของแต่ละเนื้อเหมือนกัน